สวัสดีครับผม Bankgarmo เกม caster วันนี้ cast เกม Jason 03อีกเช่นเคยวันนี้ ผมจะมาเกรียนชาวบ้านผมนะ ผมจะไม่ได้เป็นคน แต่ผมจะมาไล่ฆ่าคนเว้ย <laughs> วันนี้เราจะมาเกรียนกัน ซึ่งเกมนี้บอกไว้ก่อนว่าเขาไม่ได้ห้ามนะ ไม่ได้ห้ามให้คนเกรียน ไม่ได้ห้ามให้คนฆ่ากันเองไม่ได้ แต่ถ้าฆ่ากันแต้มก็จะติดลบ คือฆ่าแค่คนเดียวเนี่ยพอจบเกมคุณก็ไม่ได้ level up แล้วเพราะมันติดลบ 1,000 XP ดังนั้นผลจากการฆ่ากันเองจะทำให้คุณ level ไม่ up แต่วันนี้ผมไม่แคร์เว้ยผมจะมาระบายอารมณ์หน่อยเพราะว่าใน live stream ผมไม่เคยฆ่าเจสันได้ที เลยจะมาฆ่าคนเล่นมาเกรียนดีกว่ามันไส้แล้วเขาเปิดให้เราเกรียนแล้วก็มาลองเกรียนดีกว่า โอเคมา ผมเล่นตัวนี้ผมนะเพราะตัวนี้ damage แรงที่สุด จะไปไล่ฟาดหัวคนต้องใช้ตัว damage แรงๆหน่อย <laughs> โดนกูแน่วันนี้ผมจะมาเกรียนให้สะใจเลย <laughs> ผมจะไม่พยายามเกรียนใส่คนไทยก็แล้วกัน ถ้าเจอคนไทยจะพยายามไม่ฆ่าทิ้ง จะไปฆ่าพวกฝรั่ง หรือคนจีน หรือคนญี่ปุ่น หรือคนเกาหลี ที่เขาฟังภาษาเราไม่รู้เรื่อง ไล่ตบเขาคงจะงงๆ <laughs> แค่คิดก็มันแล้ว วันนี้จะมาเกรียน <laughs> หมั่นไส้กูหมั่นไส้มาก และไอตอนที่ผมจะมาเกรียนนี่หวังว่าผมจะไม่ได้เป็นเจสันนะ ถ้ากูได้เป็นเจสันนะแม่งเอ้ย เอาไม่เป็นไร ยังไง part นี้ผมมาฆ่าคน จะได้เป็นคนหรือเป็นเจสันฆ่าเท่ากัน จะไล่ฆ่าคน <laughs> รอดูก่อน ห้องนี้น่าจะคนไทยไม่เยอะนะ ดูจากชื่อแล้ว อย่างน้อยเห็นคนจีนนั่นหนึ่งคน ผมไม่ได้เป็นแล้ว ถึงเวลาฆ่าคน กูรู้เลยกูไม่ได้เป็น ดีมาก
Did anyone else get away?
รอบแรกการฆ่าคนแบบง่ายๆ วิ่งเข้าไปหาปืน เฮ้ย เดี๋ยวมันแยกรีบไปเอาปืนก่อน ปืนของกูอย่ามายุ่ง ข้างในไม่มีปืนของกูอย่า เอาล็อกทำไมวะอีเวน เว้ย มีปืนอยู่นี้มีปืนอยู่นี้ รีบหาปืนได้ก่อนพวกนี้ ปืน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 อยู่ในนี้ป่ะในนี้แน่เลยปืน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 เอาปืนหาย เฮ้ยปืนอยู่ไหนอะ เอาไปแล้วเหรอ โถ่ไม่ได้ปืนไปแล้วเหรอมันในบ้านนี้ต้องมีปืนสักอันหนึ่งไม่ใช่เหรอ เฮ้ยแล้วปืนหายไปไหนอะ ปกติบ้านใหญ่ต้องมีถ้าไม่มีก็น่าจะมาอยู่ที่นี่ รีบวิ่งอย่างเดียวผมนะไม่สนใจเจสันตัววิ่งหาปืนอย่างเดียวเลยนั่นว่าแล้วได้และเสร็จกรูใครมาพอจะยิงให้หัวหลุดเลยเอามาแล้วหนึ่งคน ร้อยมันเผลอก่อนผมอยากจะระวัง นี่น้ำมันน้ำมันตรงนี้นี่น้ำมัน เฮ้ gas here gas gas please take this gas ใช่เอาแก๊สไปซะฉันก็ นั่นแหละเอาแก๊สไปฉันก็ บูมเรียบร้อย <laughs> คนที่หนึ่ง <laughs> รอให้มันมาเอาน้ำมันแล้วก็ฆ่ามันทิ้ง <laughs> โอ้ออกเกมเลยอะดีมากถ้ามันรีบออกเกมมันจะได้ไม่รู้คนอื่นในห้องนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมมันตายวะ เพราะถ้าเกิดมันไม่ออกไปจะมีชื่อขึ้นหลาว่าโดนทรยศและคนก็จะเริ่มระวังตัว ตอนนี้คนยังไม่รู้ว่ามีคนเกรียนอย่างผมอยู่ในเกม ต่อไปที่ผมต้องหาน่าจะต้องหา machete ถ้าจะฆ่าคนได้แบบตัวนะ คือถ้าผมใช้ machete ผมเล็งตีถ้าด้วยตัวนี้นะทีเดียวนี่คือตีคนทีเดียวไปอ่ะ ถ้าตี 2-3 ทีไม่ตี2 ทีก็มีสิทธิ์ตายได้ ถ้าใช้ machete ตอนนี้ผมมีไม้นี่ไม่ค่อนข้างจะเบา ว่าจะหา machete ไปไล่ฟาดคนนะ โอ้โหหลายเล่มเลยเว้ยในนี้งั้นต้องฆ่าคนที่อยู่ตรงรถนี้ให้ได้แล้ว เขายังไม่รู้ชะตากรรม ทำอะไรตรงรถวะพยายามซ่อมรถอยู่ปะ พยายามซ่อมอยู่ใช่ไหม หัวตายเป๋แล้วเป๋เรียบร้อยฆ่าในคนที่สอง <laughs> โคตรเกรียน ดีมากจากนั้นก็เปลี่ยน machete มันทู่แล้ว เราจะไปหาฆ่าคนที่สาม ผมพยายามฆ่าได้มากที่สุดไหนก็มาแล้วเปิดดูหน่อยและผมใส่ perk ที่จะมียาด้วยทำให้ตอนแรกผมมียาเอาไว้เผื่อไงเผื่อคนจะมาตีตัวกลับ แต่ว่าฆ่าสองคนแบบว่าไม่มีโอกาสได้ตอบโต้เลยเมื่อกี้ <laughs> ออกกันบานชิบหายแล้วไอ้คนจีนที่ผมฆ่าเนี่ยกรณีที่ผมไล่ฆ่าคนเงี้ยแล้วมีคนได้เป็นทอมมี่เราต้องระวังทอมมี่พิเศษเพราะแม่งจะมายิงหัวผม <laughs> ฐานไปฆ่ามันไงแก้แค้น ไม่เป็นไรเจสันคงงงอ่ะเฮ้ยออกไปไหนกันหมดวะ <laughs> คนที่ผมฆ่าได้ที่ส่วนใหญ่ออกไปนะยกเว้นแต่คนจีน คนที่ชื่อภาษาจีนที่ฆ่าไปแล้วกลายเป็นทอมมี่เฉยเจสันตรงนู้นเหรอ เฮ้ยทอมมี่มันน่าจะอยู่ตรงนู้นแน่เลยทางเก่าอ่ะ ผมไปบ้านกลางดีกว่าเจสันฆ่าได้2 ตัวแล้วผมต้องแข่งกับเจสัน ชิบหายแล้วเสียงเพลงมันแปลกๆเว้ย แต่ว่ามันมีอยู่ไหมเนี่ยไม่อยู่ใช่ไหมนั่นแหละมีคนอยู่ในบ้านนี้ นี่ไงหวัดดี มีคนหนึ่งอยู่ตรงรถเหรอ โอ้ยทอมมี่ชิบหายแล้วทอมมี่มาคนนี้ไงทอมมี่ มันจะวิ่งมาฆ่ากูแน่นอนเลยวิ่งแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้ยตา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 ย แย่แล้วแบบนี้ เข้าไปก่อนเอาเฮ้ยประตู รีบเข้าไปเดี๋ยวมันจะฆ่าผมผมจะฆ่าคนข้างในก่อนแล้วค่อยจัดการ เดี๋ยวทอมมี่ไม่ต้องฆ่าผมแน่นอน ฮึบย่าตายซะ <laughs> จ้าตายได้อีกคน เรียบร้อยได้3 คนแล้วโว้ย
哎哎，欧巴，卡起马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 啦，卡起马啦，哥。
啊哇！这
พวกคนจีนเขาตีกันอยู่เว้ย
是你？
เรียบร้อยตายกันหมดเกลี้ยงผมนะ
哇！
한뜸.
<laughs> เรียบร้อย <laughs> เมื่อกี้มันคงจะร้องขอชีวิตไงว่าเฮ้ยไอ้นี่มันฆ่าตูปล่อยกูล้างแค้นก่อนไม่ได้เจสันไม่ให้หรอก ชิบหายกูจะรอดยังไงเนี่ยคราวนี้ แต่มีคนเรียกตำรวจให้แล้ว ไม่เป็นไรเราน่าจะพอไหวอยู่ ต้องถ่วงเวลาจนกว่าตำรวจจะมา จากนี้ไปก็ต้องไปการเอาตัวรอดด้วยตัวเองภายใน3 คนถือว่าดีมาก โอ้ล็อกหมดเลยแม่งเอ้ยล็อกประตูหมดเลยเวน ฮึบ มา เปิดประตูไม่ใช่เปิดวิทยุ เราต้องถ่วงเวลาจนกว่าตำรวจจะมาบัดซบเอ้ย เกลียนเสร็จแล้วก็ถึงเวลาต้องหนี เปิดหน้าต่างไว้ มันเริ่มเฉาะหน้าต่างทีละอันแล้วอันนี้โอ้ยโดนเวยเนยไม่เป็นไรมียา อย่าคิดว่าไม่มียา หาที่จะฆ่าผมไม่ได้ ปิดประตูนี้ด้วย ถึงเวลาได้ไล่จุก เราต้องรอดไปได้อุ้ยตกใจ ทึบ ปิดประตู เปิดประตู <laughs> ไปแล้วโว้ย บ้านต่อไปบ้านต่อไป จุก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 วุบหลบ ดูการจุกนั่นสิ โอ้โอ้โอ้ ฮึบโอ้โดนเวนเอ้ย ที่นี่คงจะมียานะยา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 
Hello, boy.
ยายายาไม่มียาเลยเวนเอ้ย
Don't let me kill you.
Let me kill you. No. Let me go. Let me go.
Yeah. Let me kill you.
No. ชิบหายแล้ว เฮ้ย ผมยังมีลุ้นอยู่ตำรวจใกล้จะมาแล้ว เฮ้ย ปะโถยไม่ค่อยดีแล้วแบบนี้ มันเริ่มทุบแล้ว ฮึบ ปืนมาปืนมา อุ้ย เรียบร้อยโดนซะอีกที
Good.
โอ้ โอ้ แถวนี้มีบ้านเหลืออยู่ไหมเนี่ยเปิดประตู ฮึบ บ้านหมดยังชิบหายนี่บ้านสุดท้ายนี่หว่า ตายห่าแล้วช่วยไม่ได้ผมต้องวนบ้านนี้แล้ว ตำรวจจะมาทางไหนวะเนี่ยจะมาทางนี้ป่ะถ้ามาทางนี้ก็ดีอ่ะ โอ้ย โอ้ย แม่งเอ้ยกระจกก็พังหมดแล้ว มันว้ามาว้ามาว้ามาว้า ไปไหนวะ เออนั่นไงอุ้ยรู้ตัว เฮ้ยกลับเข้าบ้านหลังเดิมก่อน เข้าไปเข้าไปโว้ยติดเลยวะ ปิดประตู เฮ้ย ล็อกประตูเอาไว้ไม่มีประตูช่วยด้วยเว้ยพี่พลาดพลาดอุ้ยเกือบโดนอู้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 จุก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 อู้ พักก่อนเลยตอนนี้ เปิดประตู ฮึบ ตำรวจมาตำรวจทางนู้นป่าวะถ้าทางนู้นตุกก็รอดแล้ว ตำรวจตำรวจตำรวจอยู่เนี่ยตำรวจตำรวจอยู่นี่ตำรวจอยู่นี่โอ้ ไล่ฆ่าคนแล้วตุกจะรอดได้วะเนี่ยเย็ดแค่โอ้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 แล้วแล้วแล้วโอ้จะตายเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแล้วโอ้รอดด้วย <laughs> วู้ ไล่ฆ่าคน <laughs> หัวร้อนเลยคนจีนหัวร้อนไล่ฆ่าคนเรียกรอดได้อีกโอ้โหรอบนี้ เกรียนแล้วยังรอดได้คนเดียว โลกนี้ไม่ยุติธรรมท่าน <laughs> ความถูกต้องอยู่ที่ไหนคนเกรียนไล่ฆ่าพวกตัวเองอย่างผมผมยังชนะได้
尴尬。谁报了警啊？
Mommy has
他报警了，没办法，
for you. Come home.
不然这个黑鬼肯定要死。
ภาษาอะไรวะเนี่ย
气死我了！他把我给砍死了。
เขาน่าจะบ่นเรื่องที่ผมฆ่าคนจีนนี่แน่เลย
他砍死你！
对，我花我。
ไม่ผมออกจากห้องนี้เนี่ยติดลบ 3,000 เลยท่าน
这就尴尬了。
อุตส่าห์รอดมาได้เพื่ออะไรก็ไม่รู้มันก็เวลอัพอยู่ดี จะปล่อยตายหรือรอดก็ค่าเท่ากันการทรยศคนเนี่ย
然后被你给干克了。
แต่ผมรอดได้รู้สึกสะใจ
啊，我就看到一个人啊，看到一个护林员。
อัติเมทจุกบิช